หลังจากรับใช้ช่วยเราปลดทุกข์มานานหลายปี ฝารองนั่งที่บ้านของใครหลายคนอาจเริ่มเก่าชำรุด มีสีหมองไม่สวยงาม ถึงเวลาต้องเปลี่ยนใหม่กันแล้วล่ะค่ะ
ก่อนที่จะโบกมือลากับฝารองนั่งอันเก่า ต้องมั่นใจก่อนนะคะ ว่าฝารองนั่งใหม่ที่ต้องการ มีขนาดที่พอดีกับตัวโถสุขภัณฑ์ของเรา ทั้งความกว้างและความยาว ซึ่ง Nasco มีฝารองนั่งให้เลือกมากมายหลายแบบเลยล่ะค่ะ เป็นแบบ slow closing ปิดช้าๆแบบนี้ด้วยนะคะ
วันนี้เมนเทอร์ Nasco มือโปรเรื่องสุขภัณฑ์ มีวิธีการเปลี่ยนฝารองนั่งแบบง่ายๆ ด้วยตัวคุณเองมาฝากกันค่ะ
หลังจากถอดฝารองนั่งอันเก่าออกเรียบร้อย ก็เริ่มติดตั้งฝาใหม่กันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ใส่แกนยึดลงไปในรูทั้งสองข้าง ขั้นตอนที่สอง ประกอบแกนยึดฝารองนั่งเข้ากับโถสุขภัณฑ์ ขั้นตอนที่สาม ใช้ไขควงขันน็อตให้แน่นพอประมาณ ขั้นตอนที่สี่ ใส่ฝารองนั่งและปรับระยะให้พอดีกับตัวโถโดยขั้นตอนนี้ยังไม่ต้องใส่ฝาครอบสแตนเลส ขั้นตอนที่ห้า เมื่อได้ตำแหน่งที่พอดีกับตัวโถ ไขน็อตยึดอีกครั้งให้แน่น ขั้นตอนที่หก ถอดฝารองนั่งออก โดยการกดคลิกล็อกทั้งสองข้างแล้วยกฝาขึ้น ขั้นตอนที่เจ็ด ใส่ฝาครอบสแตนเลสลงไป และขั้นตอนสุดท้าย ใส่ฝารองนั่งกลับลงไปอีกครั้ง เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
และนี่คือ แปด ขั้นตอนวิธีการเปลี่ยนฝารองนั่งแบบง่ายๆ พร้อมอุปกรณ์ที่หาได้ไม่ยากในบ้าน หากตรงไหนไม่ทันสามารถกดหยุดและแคปหน้าจอไปทำตามกันได้เลยค่ะ ให้ Nasco คือตัวเลือกมือโปรของคุณ พบปัญหาเกี่ยวกับสุขภัณฑ์หรือต้องการสอบถามข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติม เรียกหาเมนเทอร์ Nasco ได้เสมอที่ช่องทางต่างๆตามนี้นะคะ